โอเควันนี้อีเวนต์วันนี้หรูหรามากเลยค่ะเป็นยังไงบ้าง
ครับ
อ่าวันนี้บิวตี้เจมส์ค่ะเดินแบบเครื่องเพชร
ครับ
โอ้ตื่นเต้นมากครับ เป็นครั้งแรกของผมด้วยที่เดินเครื่องเพชรเดินแบบเครื่องเพชรนะครับ ก็ หรูหรามาก
อืม
ครับ
ก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับมูลค่าก็อย่านับเลยครับดูจากดู
มูลค่า
อืม
จากเพชรก็รู้แล้วว่า
อืม
มหาศาล
ครับ
มีบริการเดินประกบไหมคะ
ครับผมไม่ใช่ขโมยนะครับ
ไม่เป็นไรผมประกบเอง ผมประกบได้
อุ้ย ดูแลเพชรหรือดูแลผม
เออ
<laughs> ตอบยากจังเลยทั้งสองคนทั้งสองอย่างเลยแล้วกัน
อันนี้ตอบยากอ๋อโอเคโอเค ครับ
อ่าวันนี้เป็นยังไงบ้างแบบแฟชั่นแฟชั่นอะไรอย่างนี้มันดู
ครับ
อ่ะ
ดี
อืม
เป็นไงบ้างเห็นความหรูหราอลังการ
ขนาดไหนยังไงเออ
โอ้
ก็ก็เป็นความ luxury เนาะทั้งทั้งเครื่องเพชรแล้วก็ชุดด้วยก็แบบ
อืม
รู้สึกว่า ดีใจที่ได้ที่ได้มาร่วมงานนี้ครับก็รู้สึกเป็นเกียรติจริงๆที่ทางพี่หนึ่งเชิญพวกเราทั้งสองคนมาร่วมงาน
มาร่วมงานนี้ ครับ ครับ
อ่ะของพี่เป็นไงเห็นเข็มกลัดเอาเป็นยังไงบ้าง
สวยครับอันนี้
ดีไซน์อ่า
อันนี้เป็นตัวแทนของรังผึ้งครับเม็ดใหญ่
อ๋อนางพญา
เป็นนางพญาครับรังผึ้ง
นางพญา
อ่ะของแจมนะครับ
เจ้าของ รัง
ของผมเป็นผึ้งสองตัวครับ
ผึ้งน้อย
ผึ้งน้อยไปด้วยกัน
กล้องกล้องกล้องอยู่เทป
นี่ผึ้งน้อยไปด้วยกัน
เห็นว่ามูลค่าก็มหาศาลอยู่
โอ้โห
ก็มหาศาลอย่างที่บอกเลยครับก็ดูจากความสวยก็รู้แล้วว่า
สุดๆเลยครับ ครับ
ครับ
และเดี๋ยวจะซื้อกลับบ้านทั้งสองคน
อืม
พี่จะซื้อให้ผมใช่ไหมครับอุ้ยน่ารักจังเลย
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคเลย
ดูดี อ่ะ
สำหรับใครที่สนใจนะคะอ่า
ใครสนใจแล้วกันเครื่องเพชรอ่ะบิวตี้เจมส์
ครับถ้าใครสนใจก็เครื่องเพชรสวยๆแบบนี้นะครับอยากได้ อย่างนี้นะแบบที่ผมใส่สองคนเลยก็เชิญนะครับที่ Beauty Gem นะครับ แล้วก็ชุดด้วยนี่ชุดผ้าไหมสวยมาก
สวยมากครับ
เป็นไงบ้างกับผ้าไหมเต็มยศขนาดนี้
ครับ โอ้โห ก็รู้สึกว่าเรา energy เรามันต้องแบบยังไงข้างในเราต้องภูมิฐานนิดนึงเวลาเราใส่มันต้องแบบอืมเป็นผู้ดีขึ้นมาเห็นจิวใส่แต่เป็นผ้าแบบขาดๆนะครับวันนี้ก็เป็นผู้ดีบ้างก็
อันนี้ผ้าเต็มแล้ว
ใช่
รู้สึกรู้สึกยังไงบ้างครับได้ใส่เสื้อผ้าที่แบบ เป็นชุดชุดมือดีแบบนี้
รู้สึกอุ่นครับรู้สึกเท่าเทียมกับคุณเทียนขึ้นมาทันที
เอ้ยไม่ได้ไม่ได้อยู่มันไม่ได้อยู่ที่เสื้อผ้ามันอยู่ที่ใจครับ
โอ้โห แน่นอนจริงครับ
ครับ
อ่ะถามถึงความถามถึงความฮอตแล้วกันค่ะยังมีงานคู่แบบติดต่อมันอย่างแน่นๆเลยช่วงนี้
ครับ
ก็ก็มีมีเรื่อยๆนะครับก็แต่ถ้าจะติดต่อเข้ามาอีกก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับคิวยังว่างนะครับ
ครับ ครับผม
ได้
ว่างเยอะเลยครับ
ขายงานตรงนี้เลยครับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้กลายเป็นฟิล์มแจมเจ็ดวันแล้วจริง
โอ้
ครับ
ไหม
แปดวันก็ได้นะครับไม่ติดครับ
เจอกันทุกวันก็ไม่เบื่อครับ
อืมเราออกอีเวนต์อะ
ครับ
ครับผมอย่าหันมาแบบนั้นสิครับใจไม่ดี
เออ เราเราออกอีเวนต์เยอะขนาดนี้นี่เรามีเวลาดูแลตัวเองบ้างไหม
ต้องพักผ่อนนะครับต้องพักผ่อน
มีเวลากินข้าวหรือยังตอนนี้
กินข้าวก็บนรถบนรถตู้เลยบนรถตู้เลย
ก็มีมีมีเวลาพักผ่อนก็คือการนอนเนี่ยแหละครับตอนนี้เป็นเป็นวิเขาเรียกว่าเป็นเป็นการดูแลตัวเองของพวกเราที่ทำได้ดีที่สุดแล้วก็แบบบางทีแบบเป็นมาร์กหน้าเวลาก่อนแต่งหน้อะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่พวกเราทำได้ดีที่สุดแล้วเท่าที่เราจะทำได้ในตอนนี้
ครับ ที่ทำได้อืม ใช่ ครับ ใช่เพราะออกกำลังกายไม่มีเวลาเลย
เอาเวลาไปนอนเถอะ
เอาเวลาไปนอนดีกว่า
เป็นช่วงขาขึ้นที่แบบว่าตะเวนเก็บเงินใช่ไหมเออช่วงนี้
ก็แล้วแต่คนมองครับเป็นผมสำหรับผมผมเรียกว่าช่วงทำงาน
อือหือ
ช่วงทำงาน
จริงๆเราไปเจอแฟนคลับเราก็สนุกนะครับสนุกแล้วเราไปมอบความสุขให้เขาเขามอบความสุขคืนให้เราอย่างเงี้ยคือทำงานก็ส่วนส่วนทำงานไปอย่างเงี้ยแต่ส่วนอ่าไปจอยกับตรงนั้นอ่ะมันมันมีคุณค่ามากกว่าสำหรับผมนะ
ค่ะ
ช่วงนี้คือจะเป็น
เลยไม่เอา
เอาสิครับ
เรียกว่า
ช่วงนี้
แหม
ตอนนี้สูง
จะเน้นงานคู่เลยหรือเปล่าคะที่มีติดต่อเข้ามานี่คือจะหนักไปทางงานคู่เลยหรือเปล่าคะ
อะไรนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็ก็เป็นงานเป็นงานคู่ครับอาจจะมี
อือฮึ ครับมีเดี่ยวบ้าง
มีมีเดี่ยวบ้างประปรายครับ
นิดๆหน่อยๆครับไม่เยอะ
แต่
อืม
ไม่ว่าจะงานไหนก็ขายทั้งคู่เลยนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ครับ <chuckles> ขายงานเก่งมากครับคุณเทียน <chuckles>
ยังยังไม่เต็มเจ็ดวันเหรอคะหรือ
อ๋อมีแปดวันก็ได้ครับเก้าวันผมก็เดี๋ยวผมเติมให้ครับ
จริงๆเดือนหน้ายังว่างอีกเยอะเลย
เดี๋ยวผมเบียดตารางให้ได้ครับ
ครับ
จริงๆสูงสุดวันละกี่งานคู่กัน
ยินดีไปครับยินดียินดีวิ่งงานครับ ก็ตอนนี้ก็
สของผมสามงานของผมสามงานที่สุดๆเลยครับ
สามงานสามงานครับ
อู้
ใช่
ทางงานวิ่งรอบเลยนะ
ไหวไหมคะ
ต้องไหวครับสี่งานก็ได้ครับไหวครับ
ห้างาน
เอาสิครับ
เฮ้เห็นไหม
ไม่ต้องนอนกันแล้วครับ
ส่วนมากจะเป็นอีเวนต์ใช่ไหมคะมีพรีเซนเตอร์หรือมีงานอย่างอื่นที่เป็นลักษณะคู่มาอีกไหม
ก็มีนิตยสารมีมีอย่างอื่นอื่นเยอะเยอะเยอะจริงๆรายกงรายการคือมีเยอะครับ
เอ่อมีนิตยสารอีเวนต์นะครับ เยอะครับ
เรียกว่าตอนนี้กินกินข้าวใช้ใช้ชีวิตบนรถใช้ชีวิตบนรถอย่างเดียวเลย
อือหือ
ครับใช้ชีวิตบนรถครับ
ใช่ บนรถบนถนน
อยากจะซื้อรถบ้านไปเลยครับ
ครับ
เหนื่อยไหมคะช่วงนี้
ไม่เหนื่อยครับมีความสุข
ไม่เหนื่อยมันก็สนุกดีพี่สนุกดีครับ
อย่างงานในไทยเยอะแบบแฟนคลับต่างประเทศก็มีมีงานต่างประเทศเริ่มดิวดิวคุยมาบ้าง
อ่ะ เขาเรียกร้องอยู่นะต่างประเทศมัน
อ่ะมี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 มาแล้วแล้วก็มีติดต่อเขามาอีกครับแต่ว่าก็ติดต่ออย่างที่บอกครับติดต่อเขามาได้อีกนะครับ
อือหือ ครับ ครับผม
เยอะเยอะขนาดไหนประเทศอะไรยังไงบ้างเอ่ยได้ไหม
มีแฟน
ก็อย่างเนี่ยมา
นิตยสารจีนเนาะของจีนของจีน
นิตยสารจีนแล้วก็มีก็ล่าสุดเราก็ไปสิงคโปร์ครับ
เอ่อไปสิงคโปร์ด้วยกัน ครับพี่ฟิล์มก็มีไปเดี่ยวอ่าไปกับพี่ตรงๆด้วยที่ไปสปปลาว
ไปแบบตรงๆที่ลาว
อืม
ใช่ครับ
เรียกว่ามันเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้ทำงานแบบนอกประเทศเยอะมากขึ้น
เยอะเยอะมากๆครับเยอะมากๆเลย
ใช่ครับ จะพูดแบบนั้นก็ได้
ๆเออจริงรู้สึกไงที่แบบฮอตทั้งในไทยและต่างประเทศ
feedback มันมาจาก
ดีใจครับดีใจที่ที่ทุกคนชอบละครของพวกเราชอบผลงานของพวกเราเนาะเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตั้งใจทำงานชิ้นนี้ออกมาให้แบบให้คนดูมีความสุขแล้ว
อือฮึ ครับ
แล้ววันนี้เขามีความสุขอะผมผมพอแล้ว
เรียกว่าคุณชายนี่คือทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเลยใช่ fever จนแบบว่า
ละครคุณชาย
อ่าเอาละครคุณชายโอเค
ทำให้เกิด
อ่า
เหตุทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมา
ขอบคุณชาย
situation นี้ก็จะเรียกแบบนั้นก็
ใช่
ก็ได้นะแล้วแต่แล้วแต่คนแล้วแต่คนจะเรียก
อืมสำหรับเราคิดว่ามันเป็น
มันก็เป็นโม moment ในละครไง
มันเป็นปรากฏการณ์ในชีวิตเราเลยหรือเปล่าคะน้องแจ๊ค
ใช่ สำหรับผมพลิกเลยครับถือว่าพลิกชีวิตตัวเองเยอะมากๆจากที่แบบมีคนรู้จักนิดนึงกลายมาเป็นโอ้โหคนมารู้จักเราเยอะมากไปไหนมาไหนอย่างเงี้ยครับคนก็ทักกะจิวอะจิวแจมอะไรอย่างเงี้ย
สรุปชื่อจิวหรือชื่อแจม
เอาเรียกอะไรก็ได้ครับเอาที่สะดวกเลยครับ
เออเริ่ม
แต่จิวหรือแจมก็อร่อยนะครับ
ชื่อชื่อแจวได้ไหมแจว
เออ
แจ่วก็ได้ครับถ้างั้นอ่ะ
เริ่มปรับตัวได้หรือยังคะเริ่มปรับ
จิ้มเลย
เออกับความกับความฮอตแบบ
ตัวได้หรือยัง
ปรับได้แล้วครับมีอะไรก็ปรึกษาพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มก็เคยเคยบอกบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าละคร on เดี๋ยวไปโปรโมทก็ก็สอนช่วยสอนช่วยแนะนำให้อย่างเงี้ยครับ
อืมอย่างฟิล์มล่ะแนะนำน้องยังไงบ้างแนะนำว่าการวางตัว
ในการใช้ชีวิตอ่า
ในฐานะ
ในความดังความปังที่เรามาก่อน
อ่าอะไร
ก็ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบที่เคยที่เคย learning มาครับ เราก็รู้สึกว่า
อืม
คิดคิดแท็กปาก
เราก็รู้สึกว่าอะไรที่เราเป็นสิ่งที่ดีที่เราส่งต่อส่งต่อให้น้องได้ เราก็
แป๊บนึง
ก็ส่งต่อให้ทุกอย่างเลย เพราะเรารู้สึกว่า
แสดงก่อน
วันที่เราเป็นเป็นเป็น rookie อ่ะเป็นเด็กใหม่ เราก็เราก็ได้รับโอกาสแบบนี้ได้รับโอกาส ได้รับคำสอนจากพี่ๆที่เขาเคยผ่านมาก่อน เราก็เลยรู้สึกว่าวันหนึ่งที่เรามีโอกาสที่จะแบ่งปัน เราก็อยากแบ่งปันให้อย่างเต็มที่
ครับขอบคุณครับพี่
เออจริงๆครับ
อย่างพี่เองมีแบบไปต่างประเทศต่างประเทศเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างเนี่ยพี่จีพี่แฟมก็เอ้ยพี่พี่ฟิล์มก็ได้ภาษาจีนพี่ฟิล์มพี่ฟิล์มภาษาจีนก็พอได้อยู่แล้วมีแบบแนะนำน้องหรือมีอะไรศึกษาอะไรเพิ่มเติมยังไงบ้างไหม
อ่ะชื่ออะไรครับ นี่ ตอนนี้ก็เอาเวลานอนก่อนครับ
ใช่แต่ที่จริงๆเราก็แบบ
แต่ก็ก็มีบ้างคือคือผมเคยเรียนผมเคยเรียนมาก่อนแล้วแต่ว่าก็เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ถึงขั้นแบบ
อืม
take course จน expert ขนาดนั้น แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบ
การออกเสียงอะไรอย่างงี้ปะ
สื่อสื่อ สื่อสารได้สื่อสารประโยคพื้นฐานได้อะไรแบบพอฟังได้คือ
ไม่เอารัก
ไปจีนก็ก็เขาเรียกว่าพองูงูปลาปลาได้แค่นั้นเอง
อืมก็ ครับผม
อ่ะล่าสุดเพลงรักแท้ก็มีเวอร์ชันภาษา
อ่ะรักแท้ภาษา
โอ้
จีน
รักแท้เวอร์ชันภาษาจีน
ใช่เปิดมาก็คือ
อ่ะเป็นไง
feedback อันดับหนึ่งเลยนะลูกค้ารู้สึกยังไงบ้างพี่ฟิล์ม
จริงเหรอ ดีใจครับจริงๆจริงๆมันเป็นเซอร์ไพรส์ที่เราอุบมานานมากแล้วอะเรารู้สึกว่า อยากจะปล่อยสักที อยากจะทำสักทีก็ก็ได้ทำอย่างที่หวังแล้ว เราก็รู้สึกว่า ดีใจมากที่เรามีเวอร์ชัน
ครับ
M มี เอ็ม วี เวอร์ชันของพวกเรา แล้วก็ส่วนตัวผมผมรู้สึกว่าดีใจมากเลยที่ได้ร่วมงานกับทางนุนิวเป็นแบบเป็นปลื้มมาก
ใช่ อืม น่ารักเนาะ
อืม
เป็นเหมือนเป็นติ่งเขาไปแล้วตอนนี้เป็นติ่งรู้ไปแล้ว
แสดงว่านี่น่าจะตกแฟนๆแม่จีนได้เยอะมากเลยใช่ไหมพี่ฟิล์มสำหรับ
เฮ้ย
เอ็ม วีเพลงนี้
ก็
อุ้ยเห็นในคอมเมนต์ก็มีเป็นภาษาจีนเต็มไปหมดเลยครับ
ก็หวังว่า
น่าน่าน่าจะแบบ
เขียนว่าอะไรบ้าง
หวังว่าแฟนๆ
กันเยอะเลย
ถ้าถ้าเขียนได้ผมก็เป็นคนอ่านได้ผมก็เป็นคนจีนแล้วครับ
เออ
แล้วเรามาอยู่ตรงนี้ไหมผมจะได้แบบไฮไลท์
เห็นเขาบอกว่าอย่างเรื่องนี้หลายคนพูดหมดว่าแบบโหฝีมือการแสดงของฟิล์มแบบน่าจะเป็น
เออ
masterpiece ที่สุดเลยแบบหลายคนว่าน่าจะลุ้นหนังปลายเออเข้าชิงฟิล์มว่ายังไงบ้างเห็น
เข้าชิงอ่า
ก็ขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ที่เชียร์นะครับที่เชียร์ให้ได้เข้าชิงก็ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้เข้าชิง
น่าจะต้องสักรางวัล
แล้วก็เผื่อจะมีโอกาสได้รางวัลสักรางวัลสองรางวัลติดไม้ติดมือกลับบ้านก็ถามว่าเป็น masterpiece ไหมก็เป็นผมเรียกว่าเป็นผลงานอีกหนึ่งชิ้นที่ผมตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่ที่จมจมดิ่งไปกับตัวละครมากที่สุดแล้วในในความรู้สึกของตัวเอง
เออ อ่ะจริงๆพอเล่นละครแบบออกออกแนวแบบว่าไวๆอย่างเงี้ยค่ะเคยเจออะไรแปลกๆไหมมีแฟนคลับหรืออะไรอย่างงี้เข้ามาบ้างไหม
แปลก
ไม่นะครับผมรู้สึกว่าผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แฟนๆเขาให้เกียรติเขา respect เราเรามากขึ้นแล้ว
ๆอือฮึ ใช่
มันมีเข้ามาบ้างไหมที่แบบว่า
ผมไม่เจอ
ไปเล็ก
คุกคามคุกคามไม่มีเลยเหรอมีบ้าง
ผมไม่เจอ
ไม่คือผมคุกคามอ๋อ
ไหมคะแบบว่าแนวคุกคาม
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่อ๋อไม่ใช่ใช่ไหม
มันก็มี
อ๋อ
แฟนแฟนแฟนแบบมีแบบอ่าแบบ
ตกใจเลย
ส่งข้อความมาคุกคามเราอะไร
เพศที่สามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อย่าง
อืม
มีแบบมีมีแฟนๆส่งมาคุกคามไหม
ของผมเดี๋ยวนะ ไม่มีไม่มีครับมีแค่มามียินดีด้วยอย่างเงี้ยครับมีเพื่อนเก่าๆที่เคยเรียนด้วยกัน
แบบคุกคาม
มายินดีครับ
อ๋อ ที่กูด
แต่ไม่มีคนเข้ามาแปลกๆอะไรเงี้ย
ยังไม่มีนะผมว่ายังไม่มีครับไม่มีเลยครับ
อันนี้เป็นคำถามจากทางบ้านนะคะ อย่างในเรื่องเนี่ยจิวจะชอบแบบว่าเอ้ยใส่เสื้อแบบแต่งตัวมีโชว์นู่นนี่นั่นเยอะมากซิก
ครับ
อ่าวันนี้ก็โชว์ได้
คงซิกแพคอะไร
วันนี้ก็เอออย่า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 ดีกว่าอย่า
ครับ นะเราเลย
เราต้องดูแลตัวเองหนักมากขนาดไหนคะพี่แจม
ดีกว่า จริงๆตอนนั้นมันเป็นช่วงที่ผัดอ่าจากตอนเวลากรรมเทพเพิ่งจบเนาะตอนนั้นก็ฟิตหนักเหมือนกันมันก็เลยตอนมาถ่ายเรื่องคุณชายอยู่มันก็
ก็เลยฟิตมาก
ก็เลยฟิตมากใช่
หุ่น
กางเกง
เฉียบ
ไม่ก็ตอนตอนนั้นผมก็ออกกำลังกายอยู่แล้วด้วยครับแล้วก็มีเตะมงเตะบอลอะไรวิ่งตลอดเวลามันก็เลยก็เลยฟิตอยู่ตลอดอืมก็คุมอาหารตลอดเวลา
ช่วงนี้ก็ยังดูแลรูปร่างดีอยู่
ช่วงนี้ก็หลุดๆบ้างครับเพราะว่าพักผ่อนพักผ่อนพักร่างกายเราบ้างแล้วก็เอาเวลามานอนแล้วก็มาทำงานดีกว่า
อ่ะ
มีมีทั้งบ้าน
ละครละครละครโค้งสุดท้าย
เออโค้งสุดท้าย
week หน้าละ week หน้าละ
โค้งสุดท้าย
อ๋อ
ตอน
ของเรา
ตอนสุดท้ายแล้ว
สุดท้าย
แล้วพูดตอนจบได้เลยปะ
เฮ้ยเราต้อง spoil แล้วเหรอ
มีคนตาย
เฮ้ย
ใช่มีคนตายแล้วเป็นคนสำคัญในเรื่องเลยครับ
อ่า
เพราะว่าที่เหลือเนี่ยก็สำคัญหมดแล้วนะ
ล่าสุดตอนนี้คืออ่าแฟนๆนี่คือรอข่าวช่องวันแล้ว
อืม
ใช่ใช่ผมเป็นแกนนำครับคู่กับพี่คู่กับพี่แกน
อันนี้นี่
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้ที่เห็นจะเผาทุกวันเลย ผมจะไม่มีที่ทำที่ทำงานแล้ว
เออ
spoil ว่า
เราต้องมีเราต้องมีสองฝั่งไงจะได้แบบ
spoil ว่ายังไงพี่
ไม่ต้อง spoil ก็ได้แค่เชิญชวนมาดู
ก็อยากเชิญชวนแฟนๆละครคุณชายทุกๆคนหรือใครที่ยังไม่ดูเนี่ยดูตอนสุดท้ายก็ได้นะมาดูไปด้วยกันเพราะบอกเลยว่าเป็น
ครับ
เป็น
รวมตัว
เป็นอะไรนะ
อะไรรวมตัวนะ
คุยกับเขาเอาฝากสิ
เชิญในงาน
ก็รู้สึกเรารู้สึกว่าผลงานชิ้นนี้เป็นผลงานที่พวกเราตั้งใจทำมากแล้วก็ถึงตอนสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคน
ครับ มาดูกันเยอะ
มาดูกันเยอะๆอยากให้ดูสดเนาะเพราะ คือเรตติ้ง feedback ต่างๆมันคือกำลังใจกำลังใจเล็กๆที่มันยิ่งใหญ่มากเวลาที่เราได้อ่านแล้วเราใจมันฟูเรารู้สึกว่าเราอยากพัฒนา
ๆใช่ ใช่ครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปของพวกเราให้มันดีขึ้นน่ะอยากเห็นว่าเฮ้ยคนดูเยอะจริงๆคนชอบจริงๆ
อือฮึ
ใช่ไหม
ใช่พี่ก็ชอบเห็นแบบคอมเมนต์อย่างเงี้ยเราเราเห็นผมเห็นบางคอมเมนต์ที่บอกว่าละครคุณภาพต้องดูให้ได้อย่างเงี้ยคือแบบโอ้โหแบบ
ใช่ครับ
ปลื้มใจมากครับ
อ่ะ
แล้วนี่ก็ตอนสุดท้ายแล้วตอนสุดท้ายคุณจะคุณอยากบอกอะไรกับคนดูบ้าง
วันจันทร์วันจันทร์
อยากบอกว่า ละครเรื่องนี้จะสอนอะไรคุณเยอะมากครับตอนสุดท้ายผมผมรับรองว่าถ้าใครที่ดูสดตอนสุดท้ายต้องย้อนกลับไปดูในแอปวันดีแน่นอน
ส่วนผมก็อย่างที่บอกไปครับมีคนตายครับ
มีคนตายสองคนสำคัญในเรื่องด้วย
เฮ้ย
บอกแค่นี้ครับ
ใช่ครับยืนอยู่ตรงนี้ด้วยครับ
พอกระแสเอ้ย
อ้าวอ้าว
เดี๋ยวนะ
ยังไง
เดี๋ยวนะ
ไปไม่ไม่ใช่ไปดูเอาไปดูเอา
ทิ้งระเบิดไว้ใหญ่มากเลย
กระแสดีขนาดนี้อ่า
อ่ะพอกระแสแรงแฟนๆก็เรียกร้องว่ามีแฟนมี คู่กันบ้างไหมอะไรเงี้ย
fan meeting ไหมจะมีคู่ไหม
ก็ ขึ้นอยู่กับแฟนๆแล้วครับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับไม่ได้ขึ้นอยู่กับผมกับน้องเพราะว่าพวกเราสองคนพร้อมอยู่แล้ว
ครับ พร้อมตลอดครับ
พร้อมโชว์
รอติดตามเนาะ
เราติดตามแล้วกันครับ
พร้อมจัดครับ
โอเคอ่ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอเคค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
Welcome to Star Society.